สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะค่ายบอนซี่ชิ้นภาพข้องป้าอ้อยบ้าง แล้วก็ลูกไม้ที่ยังมีอยู่เนาะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันกระทั่ง กระทั่งก็ห้านิ้วหกนิ้วแล้วนี่แหละจ้ะแต่ว่าจะเป็นเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าเองเด้อ มาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งอันนี้จอมทัพนี่จอมทัพ จอมทัพนี่มีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางอันนี้ห้าสิบบาทจอมทัพ พอมีคนถามมาป้าอ้อย ไอชิ้นผ้าที่ต้นราคาห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ <laughs> อ่ะเอาเอาไปที่แหละมีเนี่ยจอมทัพ ห้าสิบบาท ต้นนี้ ต้นนี้อันนี้อะไรเนาะ ซี่คุณปื้มซี่คุณปื้มอันนี้นะจะเจ็ดสิบเนาะ โอ้โหราคาลบซี่คุณปื้มเจ็ดสิบบาทจ้ะพอมันต้นใหญ่ซี่คุณปื้มเนี่ย เจ็ดสิบบาท เออนี่ไงมันมีราคาอยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบบาทซี่คุณปื้ม ซี่คุณปื้มต้นใหญ่อยู่ นี่เจ็ดสิบบาทจะซี่คุณปื้มชัดไหมจ๊ะชัดเนาะ ใหญ่กว่าจอมทัพเยอะ เงาะทอดรูปเงาะทอดรูปก็มีซ่องต้นนี่เงาะทอดรูปก็เจ็ดสิบบาทเงาะทอดรูป เจ็ดสิบบาทเท่ากับต้นละสามห้าบาทเองเงาะทอดรูปสวยด้วยนี่ สินค้าป้าอ้อยเองเจ็ดสิบบาท ต้นนี้ <coughs> ต้นนี้การละปังห้ามีซ่องต้นนี่ ในหนึ่งกระถางซ่องต้น เจ็ดสิบบาทนี่การละปังห้า ขัดจมูกเจ็ดสิบบาทนี่ สวยๆแบบนี้ ต่อไป อันนี้เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์อันนี้มีต้นเดียว ห้าสิบบาท อ้อยทอดป่าไว้ด้วยนี้ เกษตรศาสตร์ ห้าสิบบาท มันมีต้นเดียวจะเอาห้าสิบบาทนี่เกษตรศาสตร์เห็นไหม นี่นะจ๊ะ เกษตรศาสตร์ห้าสิบบาท ต่อไปเรื่อง อันนี้เรื่องรัตนาหรือเรื่องเงินทองนาคไม่รู้แต่ถ้าเงินทองนาคมันต้องเป็นก้านดำอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องรัตนาถ้าจำไม่ผิดเรื่องเรื่องทองเงินนาคไม่รู้นะ เอานั่นแหละเออเอาที่สะดวกห้าสิบบาท เพราะลืมแต่ป้าอ้อยมีมีเรื่องสุริยาชัยเรื่องกันตนา แล้วก็เรื่องเงินทองนาคอะ มันเลยไม่รู้ว่าอันไหน อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ป้าอ้อยนี่แหละมาเป็นกระจุกกระจุกลูกไม้ด่างนี่ให้ป้าจ๋านี่ด่างเนี่ยที่เคยให้ดูอะ ที่ตะก้อนเคยค่ายในนามแก้วจินดามณีอะแต่อันนี้เดี๋ยวมันจะไปซ้ำก็เข้าเพราะเข้ามาจดชื่อแล้วเด้อ ไม่เอามันเป็นไม้ด่างไม้ปลายที่สวยเลยเนาะอันนี้นี่ก่อนนี้ก่อนนี้ก็ข้อที่เจ็ดสิบบาทนี่ ก่อนนี้ข้อที่เจ็ดสิบบาท มีป้ายไหมนี่ ไม่มีป้าย ลูกไม้เดี๋ยวป้าอ้อยเขียนลูกไม้ ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่าง อันนี้เจ็ดสิบบาทเพราะว่ามันกอแน่นๆรวมกันเลย แบบต้นมันเล็กป้าอ้อยก็ใส่รวมกันนั่นแหละนี่แค่ว่าจะนี่เจ็ดสิบบาท อุ้ย ต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นเท้าลัดเตียนนะเนี่ย เท้าลัดเตียนต้นนี้เจ็ดสิบบาทเท้าลัดเตียน เท้าลัดเตียนเจ็ดสิบบาท นี่ นี่เนี่ยจะเท้าลัดเตียนเจ็ดสิบบาท อันนี้ จำ อันนี้มันจำชื่อไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าอะไรก็ชิ้นผ้านี่แหละไม่รู้จริงๆอะไรมันจะกัดซี่แบบนี้ก็ไม่รู้ เนี่ย เจ็ดสิบบาทจำชื่อไม่ได้ เป็นยักษ์นี่แหละสักตนหนึ่ง อืมมันกัดแดง ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไอ้นี่พระพันวาซ่า พระพันวาซ่าห้าสิบบาทมีต้นเดียว พระพันวาซ่า พระพันวาซ่า ห้าสิบบาท นี่พระพันวาซ่านะจ๊ะห้าสิบบาท ต่อไปอันนี้ศิลาหุ้มทองนี่ห้าสิบบาทเหมือนกันศิลาหุ้มทอง เป็นชิ้นผ้านะจ๊ะพี่ป้านาอาจ้าศิลาหุ้ม ทอง ห้าสิบบาท แต่ต้นของป้าอ้อยอ่ะไม่ไม่ได้ต้นสูงอวบหรอกเพราะป้าอ้อยเลี้ยงอยู่นอกตู้ไม่ได้ไอ้นี่นี่ห้าสิบบาท โตตามธรรมชาตินี่แหละจ้ะ ต้นนี้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มีซ่องต้นเอาเอาห้าสิบบาทพอทศกัณฐ์ เอามีป้ายนี่ว่ะเออมีห้าสิบบาทจริงด้วยค่ายไว้ มีซ่องต้นห้าสิบบาท ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ต้นใหญ่นั่นแหละจ้ะ มันยังอยู่ก็เลยจะเอามาค่ายต่ออีกหน่อยเพื่อใครยังมองไม่ชัดนี่ ลูกไม้อันนี้ต้นที่สี่นี่มันเลือดจากเมื่อวานมาค่ายซ้ำนะข้อค่ายซ้ำหน่อย ต้นที่สี่ก่อแบบนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทให้ดูว่ามันสวยจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยก่อแน่นๆหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ ต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นที่หนึ่งเนี่ย ลูกไม้ยักษ์หน้าสวยแบบนี้เลยมีลูกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่อันไหนมีลูกด้วยก็จะข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบถ้าไปนี่สามารถแบบเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยจ้ะ ต้นที่เจ็ด จำชื่อไว้นะจ๊ะ ต้นที่เจ็ดนี่หนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยบาทพอเอาวันนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะเอาหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยบาท ต้นที่เจ็ดนี่ เพราะว่าเลือกจากพี่ป้านาอาเลือกแล้วเอาหนึ่งร้อยพอ แล้วก็ต้นที่แปดอืมต้นเนี่ยสวยไม่มีใครเอาปออ้อยบอกว่าซี่มันสวยจริงๆนะนี่ต้นที่แปด หนึ่งร้อยบาทนี่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต้นที่อันนี้ต้นที่เท่าไหร่ที่เลือกต้นที่สามนี่ ลูกยุทธหัตที่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทนี่นะจ๊ะ นี่ แล้วก็ต้นสุดท้ายต้นที่หกต้นนี้สวยนะไม่ลดหรอกอันนี้ค่ายหนึ่งร้อยยี่สิบ <laughs> พอมันสวยจ้ะอืมสวยค่ายไม่ได้เดี๋ยวจะไว้ทำพันธุ์เองเนี่ยไม่ไม่ได้ว่าเลย เอาละจ้ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มีต้นไม้เป็นลูกไม้หน้าโบราณแล้วก็เป็น บอนซี่ชิ้นผ้าที่ป้าอ้อยได้ผ้าเองเนาะเอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาถ้าใครพอแบบว่ายากเพิ่งลองเลี้ยงก็ซื้อไปห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาท แต่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทนี้ก็โอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า